ดีค่ะ วันนี้มาดามเจนะคะ อร่อยล้ำทำด้วยใจค่ะ จะมาแชร์ความอร่อยให้กับลูกหลานได้ดูนะคะ วันนี้ก็จะมีต้มไอ้รากบัวจีน รากบัวจีน อันนี้เป็นแห้วจีนนะคะ ที่ยังไม่ได้ปอก แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดหอมที่ยังไม่ได้แช่น้ำ อันนี้จะเป็นถั่วลิสงไทยนะคะ ไปเดี๋ยวเรามาดูการเตรียมที่พร้อมจะปรุงกันนะคะ ที่หั่นแล้วนะคะ อันนี้รากบัว ถ้าเราต้มหม้อธรรมดาเนี่ยเราจะหั่นบาง แต่ถ้าเป็นเราใช้หม้อตุ๋นเราจะหั่นหนากว่านี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแห้วที่ปอกแล้วนะคะ อันนี้เป็นถั่วที่แช่น้ำแล้ว เราต้องล้างก่อนประมาณสัก สามสี่ น้ำ แล้วก็แช่ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะได้แบบเนี้ย มันจะอิ่มน้ำแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหอมที่แช่แล้วนะคะ เครื่องปรุงนะคะ อันนี้เป็นเกลือค่ะ เกลือ อันนี้เป็นน้ำตาลกรวด อันนี้เป็นซอสเห็ดหอมเจนะคะ อันนี้เป็นพริกไทย ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำที่แช่เห็ดหอม แต่ก่อนที่เราจะเอาน้ำมาใช้เนี่ย เห็ดหอมเราควรจะล้างสัก สามสี่ ครั้งก่อนนะคะ ให้มันไม่มี ไม่มีทรายให้สะอาดก่อนแล้วน้ำเราจะเอามาใช้ต้มได้นะคะ อ่ะไปดูกันต้มกันเลยค่ะ อ่ะมาดูตอนนี้ของทุกอย่างเลยจะใส่ไปพร้อมกันหมดเลยเราใส่ทีเดียวเลยนะคะ เพราะทุกอย่างจะเครื่องปรุงเราก็ใส่ไปเลยนะคะ อันนี้เป็นเกลือค่ะ เกลือ อันนี้เป็นพริกไทยอันนี้เป็นซอสเห็ดหอม ถ้าเราใส่ซอสเห็ดหอมแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ผงปรุงรสนะคะ เพราะว่าในซอสเห็ดหอมเนี่ยจะมีผงปรุงรสอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะไปไปตุ๋นประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกแล้วกันนะคะ หลังจากต้มได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็น้ำก็จะขุ่นนิดนึงนะคะ ก็จะเริ่มนิ่มแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเราใช้ด้วยตุ๋นด้วยหม้อหม้อแรงดันน่ะ ก็จะหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้แล้วก็จะสวยค่ะขาวๆ แต่ว่าถ้าเป็นเราต้มมันใช้เวลานาน มันก็จะน้ำก็จะออกข้นนิดนึงนะคะ น้ำมันก็จะข้นๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เมนูรากบัวกับแห้วจีนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ